คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับยิมโนด่างอีกหนึ่งโคลนที่น่าสนใจ นี่คือยิมโน LB สองหนึ่งเจ็ดแปด Hybrid ด่าง หรือ LB ลูกผสมด่างนั่นเอง เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเคยเห็นค่ะ ความน่าสนใจของยิมโนโคลนนี้ก็คือ มีพูที่บางๆค่ะ มีบ้างที่สวยงาม แล้วก็บวกกับความด่างของเขาด้วยนะคะ ก็ทำให้ยิ่งดูสวยงามขึ้นไปอีกค่ะ มาดูความชัดอีกสักหนึ่งต้นของความที่เป็นพูบางๆของเขานะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ พูจะบางมากๆนะคะ แล้วก็มีบ้างที่อยู่ตรงพูนะคะ ให้เห็นอย่างชัดเจนค่ะ ก็มีเสน่ห์เป็นต้นๆไปนะคะ ก็คือแต่ละต้นเขาก็จะมีเสน่ห์ของเขาเองนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะว่า ความด่างกระจาย บ้างชัดเจน พูคมนะคะ แล้วก็มีพูเยอะด้วยนะคะ สำหรับต้นนี้ จัดเป็นยิมด่างที่มีพูเยอะนะคะ ใครที่ชอบยิมโนสายพันธุ์นี้นะคะ ก็หามาสะสมกันได้ ต้นกำเนิดของยิมโน LB Hybrid สองหนึ่งเจ็ดแปด ด่างเนี่ย เกิดจากการใช้ยิมโน LB สองหนึ่งเจ็ดแปด แท้ มาผสมเกสรกับยิมโนด่างค่ะ เพื่อจะให้ได้ลักษณะพิเศษของทั้งสองสายพันธุ์นะคะ ได้พูบางๆ บ้างสวยๆ กับความด่างมานั่นเองนะคะ เพราะว่า LB สองหนึ่งเจ็ดแปด ที่เราเห็นนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นต้นสีเขียวซะส่วนมากค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ ความด่างค่อนข้างน้อย แต่เสน่ห์ของเขาก็คือสันพูที่คมแล้วก็บางนะคะ แล้วก็มีบ้างที่ชัดเจน มีสีที่เข้ม เป็นโทนที่สวยงามนั่นเองค่ะ มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ค่อนข้างที่จะพูเยอะค่ะ พูทั้งหมดนะคะ สิบสอง พูค่ะ เพื่อนๆลองนับดูนะคะ ความด่างก็เริ่มที่จะมากระจายทุกพูแล้วนะคะ ส่วนความด่างหรือว่าสีด่างของเขานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยนำพ่อแม่ด่างสีไหนมาผสมนะคะ เขาก็จะเลือกสีที่เหมือนพ่อแม่ออกมาให้เห็นความเด่นแล้วก็เสน่ห์แบบนี้นะคะ อาจจะเป็นด่างเหลือง ด่างส้ม ด่างแดงนะคะ ด่างชมพูก็สามารถเป็นได้นะคะ ขึ้นอยู่กับพ่อแม่ที่เรานำมาผสมกันค่ะ เดี๋ยวนกจะเปรียบเทียบระหว่างนะคะ ระหว่างยิมโนธรรมดาที่เป็นด่าง นี่คือยิมโนที่เป็นด่างนะคะเพื่อนๆ กับยิมโน LB Hybrid นะคะ ที่เป็นด่างเห็นไหมคะ จะเห็นได้ว่ายิมโน LB hybrid ด่างเนี่ย ก็จะมีพูที่บางนะคะ แล้วก็มีบั้งสวยงามถี่ๆนะคะ เห็นไหมคะว่าความแตกต่างค่อนข้างที่จะชัดเจนค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะที่เป็นไฮบริดด่างนะคะ เสน่ห์ที่เด่นของเขาก็คือเป็นสีออกดำแดงนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ความด่างเนี่ยก็จะมากสักหน่อยค่ะ แต่ว่ายิ่งด่างมากก็จะยิ่งโตช้ากว่าปกตินะคะ การขยายพันธุ์ของยิมโน LB hybrid ด่างนะคะ นิยมขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด เพราะว่าการที่จะรอให้เขาแตกหน่อเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานค่ะเพื่อนๆ สำหรับโคลนยิมโน LB hybrid ด่างนะคะ จะไม่เหมือนกับยิมโนอื่นๆที่จะให้หน่อง่าย และนี่ก็เป็นยิมโน LB hybrid ด่างนะคะ อีกหนึ่งต้นที่ขึ้นกราฟด้วยตอบูนะคะ อันนี้นกกราฟไม้เมล็ดไว้นะคะ จะเห็นได้ว่าแตกหน่อแล้ว สีสันก็สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าบั้งเนี่ยจะชัดเจนมาก จัดเป็นลักษณะเฉพาะที่เราจะพบได้ในยิมโนด่างโคลนนี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโคลนที่น่าสนใจที่นกนำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันในวันนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ